ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่องของ ลิงติดตัง อันเป็นเรื่องเกี่ยวกับกามคุณห้า จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเล่มที่สิบเก้าหน้าที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดข้อที่เจ็ดร้อยหนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย ประเทศแห่งขุนเขาหิมพานต์ อันเป็นประเทศที่ขรุขระไม่สม่ำเสมอไปลำบาก ไม่เป็นที่เที่ยวไปทั้งของฝูงลิงและของหมู่มนุษย์ ก็มีอยู่ ที่เป็นที่เที่ยวไปของฝูงลิงแต่ไม่เป็นที่เที่ยวไปของหมู่มนุษย์ ก็มีอยู่ และภูมิภาคแห่งขุนเขาหิมพานต์ซึ่งราบเรียบ เป็นที่น่ารื่นรม ซึ่งเป็นที่เที่ยวไปได้ทั้งของฝูงลิงและของหมู่มนุษย์ ก็มีอยู่ ภิกขุทั้งหลาย ในที่นั้นแหละ พวกพรานวางตังเหนียวไว้ ในกลางทางเดินของลิงเพื่อดักลิง บรรดาลิงฝูงนั้น ลิงตัวใด ไม่เป็นชาติลิงโง่ไม่เป็นชาติลิงโลเล ลิงนั้นเห็นตังเหนียวนั้นแล้ว ย่อมเว้นออกไกลทีเดียว ส่วนลิงตัวใดเป็นชาติลิงโง่เป็นชาติลิงโลเล ลิงนั้นเข้าไปใกล้ตังเหนียวนั้นแล้ว ก็เอามือจับดู มือนั้นก็ติดตัง มันจึงเอามือข้างที่สองจับ ด้วยตั้งใจว่า จักเปลื้องมือข้างที่ติดตังออก มือข้างที่สองนั้นก็เลยติดตังเข้าด้วย มันจึงเอาเท้าข้างหนึ่งผลักด้วยตั้งใจว่า จักช่วยเปลื้องมือทั้งสองที่ติดตังออก เท้านั้น ก็เลยติดตังด้วย มันจึงเอาเท้าที่เหลือข้างหนึ่งผลัก ด้วยตั้งใจว่า จักช่วยเปลื้องมือทั้งสองกับเท้าข้างหนึ่งออก เท้าข้างที่สองนั้น ก็เลยติดตังเข้าอีก มันจึงเอาปากกัด ด้วยคิดตามประสาของมันว่า จักช่วยเปลื้องมือทั้งสองและเท้าทั้งสองที่กำลังติดตังอยู่ออก ปากนั้น ก็เลยติดตังเข้าอีกด้วย ภิกขุทั้งหลาย ลิงตัวนั้นถูกตังเหนียวตรึงห้าประการด้วยอาการอย่างนี้ นอนถอนใจใหญ่อยู่ ถึงความพินาศย่อยยับแล้ว ตามแต่นายพรานจะทำประการใด ภิกขุทั้งหลาย นายพรานแทงลิงตัวนั้นแล้วยกขึ้นจากตังไม่ยอมทิ้งที่ไหน หลีกไปสู่ที่ตามต้องการ ภิกขุทั้งหลายเพราะข้อที่ลิงเที่ยวไปในถิ่นอื่น ซึ่งเป็นที่ไม่ควรเที่ยวไป จึงเป็นได้ถึงอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้พวกเธอทั้งหลาย อย่าได้เที่ยวไปในวิสัยอื่นซึ่งไม่ใช่วิสัยควรเที่ยวไป เมื่อเที่ยวไปในวิสัยอื่นซึ่งไม่วิสัยควรเที่ยวไป มารจักได้ช่องทาง มารจักได้โอกาสทำตามอำเภอใจของมัน ภิกขุทั้งหลาย ก็วิสัยอื่นซึ่งไม่ใช่วิสัยควรเที่ยวไปของภิกขุ เป็นอย่างไรเล่า วิสัยอื่นนั้นได้แก่ กามคุณห้า กามคุณห้าอย่างไรกันเล่า ห้าอย่างคือ รูปที่จะพึงเห็นด้วยตา เสียงที่จะพึงฟังด้วยหู กลิ่นที่จะพึงรู้สึกด้วยจมูก รสที่จะพึงรู้สึกด้วยลิ้น โผฏฐัพพะ ที่จะพึงรู้สึกด้วยกาย อันเป็นสิ่งที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ เป็นสิ่งที่ยวนตายวนใจให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจ ภิกขุทั้งหลาย นี้แลเป็นวิสัยอื่น ซึ่งไม่ใช่วิสัยควรเที่ยวไปของภิกขุเลย